แกโดนล่ามนั่นน่ะ เฮ้ย เฟิร์ส ไปช่วยแกดิ ลุงจ้อ ลุง ลุง เฮ้ย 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 ลุง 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 ใจเย็น สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ลุงป้าน้าอาทุกๆ ท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ก็วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยมากับน้องเฟิร์สด้วยนะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ผมกับน้องเฟิร์สเนี่ยจะมาเยี่ยมคุณลุงผีโพงนะครับ ซึ่งเราเนี่ยได้มาส่งลุงแกเนี่ยสักพักใหญ่ๆ แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าอาการของลุงตอนนี้เนี่ยดีไปขนาดไหนแล้วเนี่ยนะครับ ก็เอาง่ายๆ คือมาเยี่ยมลุงแกนั่นแหละนะครับพี่ FC เราก็ไม่ได้เอาอะไรติดไม้ติดมือมานะ เพราะเราไม่แน่ใจว่าแกเนี่ยจะอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าแกอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยนำของกินเนี่ยมาให้อีกทีนะเฟิร์สนะ ก็โอเคครับพี่ FC ครับ เดี๋ยวไงผมกับน้องเฟิร์สจะขออนุญาตเดินเข้าไปหาคุณลุงผีโพงกันก่อนนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปนะครับพี่ FC ครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ แล้วคืนนี้เนี่ยเราเนี่ยจะไปนะครับ อัญเชิญเหล็กไหลกับท่านฤาษีแล้วนะครับพี่ FC ครับ ผมจะขอบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะไปอัญเชิญกันคืนนี้นะครับพี่ FC โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตไปหาคุณลุงผีโพงก่อนดีกว่า ไปเฟิร์ส รีบติดตามไว้นะพี่ FC เพราะว่าคืนนี้เราก็ไปกันละนะก็นะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเราเดินทางเข้าไปเลยครับ ไปเฟิร์ส อากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนเลยนะ คุณเล่าเยอะกว่า ฮะ คุณเล่าแล้วนะ ก็อากาศร้อนอยู่นะ มองโจ มองโจ โอเคเชียร์ แกอยู่เปล่าไม่รู้นะพี่ FC มองโจ มีน้องถอยของคน เหมือนจะมีคนมา ไปดูหลังบ้านดิ
อยู่คนห้องไป
โอ้ยอะ ไปดูข้างบนกัน เป็นรองเท้าคุณลุงผีโพงหรือเปล่า เห็นน้องบาสเอามาให้ไม่รู้ใช่คู่นี้หรือเปล่านะ แม่อยากว่า เฮ้ย เฮ้ย แกโดนล่ามนั่นน่ะ เฮ้ยเฟิร์สไปช่วยแกดิ เหมือนแกโดนมัดเลย เฮ้ย ช่วยแกก่อนปลุกแกก่อน มึงโจ้
โจ้
มึงโจ้เพอกูวะ เหมือนแกโดนล่ามนะพี่ FC โดนมัดอยู่เลย
เพอ
อากาศเนี่ย แก มึงโจ้ มึงโจ้ ไม่รู้ใครมาล่ามแกนะ มึงโจ้ มึงโจ้
เพอ
มึงโจ้ แกเลยเฟิร์ส มึงโจ้ มึงโจ้ พี่จะดูร่องรอยของคนก่อน มีคนมาทำพิธีกรรมอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวเพอ เพอ
มันก็ไม่มีร่องรอยของคนนะ
เพอ
มึงโจ้
เพอ
แต่แกโดนมัดเนี่ย
เพอเลยสิดะ
มึงโจ้
เพอ
มึงโจ้ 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 เหมือนแกจะรู้สึกเลยนะ
เพอ
มึงโจ้
เพอ
เหมือนไม่รู้มีใครมาทำแกนะ มึงโจ้
เพอ เพอ
ตอนนี้เหมือนแกได้สติแล้วนะครับ ใจเย็นใจเย็น สักคล้ายๆ สักคล้ายๆมึงโจ้ แกเหมือนกำลังสลึมสลึมอยู่ สักคล้ายๆบ่เมินนั่นแหละ เดี๋ยวลองห้องละ ลงมาข้างล่างข้างบนเนี่ยคือร้อนอบหายใจแทบไม่ออกเลย เฟิร์สพาพ่อลงมา แกกำลังลงมานะ คือร้อนหายใจไม่ออก ลงมาดีๆนะมึงจ่อเดี๋ยวตกอีก เราก็ไม่รู้นะใครทำแก ไม่รู้เป็นพวกหมอผีมา ลองวิชาหรือเปล่า แต่ลุงเนี่ยจะเป็นคนแล้วนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็อย่ามาทำร้ายร่างกายลุงเลยนะ ใครที่ดูคลิปบริเวณแถวๆนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมาลองของนะ ลุงเนี่ยแทบไม่มีวิชาอะไรหลงเหลือแล้วนะ มีแต่วิชาแบบที่ท่านฤาษีให้ไปเป็นวิชารักษาตัวเองนะครับ อย่าได้เลยนะ อย่าทำร้ายแกเลยนะครับ แกนอนหมดสติแล้วน่ะเหมือนเนี่ยควะ ฮะ อยู่ๆแกก็เหมือนเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรวะ มึงจ้อ มึงจ้อ
เฮ้ย
มึงจ้อ เฟิร์สเองใช้ไอ้นี้เลยแบบ แก้ อาการภายในอ่ะที่ท่านฤาษีได้สอนเองอ่ะ
มันก็จะ
ตอนนี้น้องเฟิร์สกำลังเด็ดใบเสือหมอบนะ ท่านฤาษีเนี่ยได้สอนแบบเวลาแบบป่วยแบบรักษาภายใน ตอนนี้ก็กำลังทาใช่ไหม
เหมือนจุ๊บ
ผมมาต้องเบียนชาวบ้านเนี่ยมาลองของนะครับ แต่เหมือนโดนเขาจะเก็บร่องรอยไปหมดเลย นี่ก็จะเป็นจุดเก่าของแกนะน้องจ้องอยู่นะเพอว่าเขาเปิดเกมเมื่อได้แหละ เดี๋ยวจะให้น้องเฟิร์สลองถามดูว่าใครมาทำร้ายแกนะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่ เออช่วยได้
เปิดเกมเมื่อได้นี่แหละมึงจ่อ เดี๋ยวคุยลองไข่เพลง ใครไม่รู้อ่ะ ไม่มีร่องรอยด้วย มันทำพิธีในนี้หรือเปล่า เจออะไรวะ ช่วยกันดูหน่อยพี่ FC ช่วยกันดูหน่อยนะครับ มีอะไรหรือเปล่าพี่ FC มีร่องรอยของคนหรือเปล่า อองจอนอยู่ในเพอวะก็
เฮ้ยเป็นอะไรไม่ได้เนี่ย
ตอนนี้น้องเฟิร์นเนี่ยก็กำลังถามแกนะว่าใครมาทำร้ายร่างกายแกนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวมีเซิร์ชเนี่ยมึงโจ๋เหมือนเปิ้ลกันเนอะ ใครแม่งมันทำนู่นหรือเปล่าวะ เข้าไปเปิ้ล ใครมาทำร้ายแกเองถามดีๆดิเฟิร์สแล้วพี่จะคอยดูแบบร่องรอย คนมัน
ไม่ได้นะ
ไม่มีร่องรอยนะ เฮ้ยเฟิร์สคนหมอผีหรือเปล่าวันนู้นน่ะ เฟิร์ส ตาคนนั้นเปล่าไปดูวะ ไป เอามาจากนี้เหมือนจะเป็นคนนะหยุดนะหยุด ใครวะ เมื่อกี้พี่เจอมันยืนมองแอบมองเราตรงนั้นน่ะ น่ะพี่เจอมันยืนมองตรงนั้นน่ะ เจอว่า VFC น่ะมันยืนมองผมอยู่ตรงข้างนั้นน่ะ ใส่เสื้อขาวนะครับ
ก็เจอ
ไม่รู้ว่าเป็นใคร
อายุ คือ
ฮะ
อยู่คือ
วาย ใครวะ น่าจะเป็นหมอผีพี่ว่าน่าจะเป็นหมอผีว่ะเฟิร์ส น่าจะมาทำร้ายร่างกายลุงแกอะ
ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะเดินอยู่เดินอยู่ เดินอยู่ เดินไปละเดินไปละ ไปนู่นละ ไม่รู้เจอกันหรือเปล่านะ แต่ว่าแกอยู่ตรงนั้นอะ ไม่รู้เป็นหมอผีหรือเปล่าแต่พี่ว่าน่าจะเป็นหมอผีว่ะ ถึงว่าเป็นหมอผีว่ะ
มีอะไรนะ
ว่าน่าจะเป็นหมอผีมาทำร้ายร่างกายลุงนะ แต่ดีนะว่าลุงไม่เป็นไรมาก นะครับพี่ FC น่าจะมาลองช่วงประมาณเมื่อคืน นะครับ นะเฟิร์นนะมาเกมมื้อเนอร์แล้วนะข้อนะ
เนี่ย
น่าจะเป็นเมื่อคืนนะครับพี่ FC น้องเฟิร์สบอกผมกับน้องเฟิร์สคิดไว้ก็น่าจะเป็นเมื่อคืนเพราะลุงแกเนี่ยนอนน่าจะ นอนแบบโดนมัดตรงนั้นน่าจะนานแล้ว นะครับ น่าจะเป็นพวก หมอผีเนี่ยแหละพี่ FC เหมือนจะมาขอของดีที่ท่านฤาษีให้ไว้หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ลุงแกไปไหนหรอวะ ลุงแกไปไหนหรอวะเฟิร์ส บังจ้อ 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 เฮ้ย เป็นไรวะ แกเป็นไรไม่รู้เฟิร์สเรากวาดให้แกหน่อยก็ได้อ๋อนี่มีเพิ่มวีนะวีวีวีนะก็กวาดให้สะอาดขึ้นกว่านี้หน่อย
แหละ
จะได้มีคนมาแกจะได้รู้ เนาะวีทั้งเยอะนะก็ ที่มันก็เดี๋ยวขอแบบ ทำความสะอาดให้แกแป๊บนึง แต่ไม่รู้นะใครมาทำร้ายร่างกายแก แกหน้าเหมือนคนป่วยเลย แต่น้องเฟิร์สเนี่ยได้รักษาภายในให้แกละ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะเฟิร์สนะ
อืม
เมียอย่า
เนี่ย
เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะน้องเฟิร์สบอก ต้องรอประมาณสักพักนึงมาพี่ช่วยกวาด
เนี่ยเอาเข้าไป เออ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนอีกรอบนึง ว่าร่องรอยที่ลุงโดนมัดเนี่ย เป็นยังไง นี่นะ ลุงเนี่ยโดนมัดแกะเชือกอันนี้นะ เนี่ย เจอป่ะ เป็นเชือกนี้นะครับ PFC ซึ่งมันดิ้นไม่หลุดอยู่ละเชือกเนี่ยค่อนข้างที่เหนียวเมื่อกี้เราแก้เนี่ยแก้ก็พักหนึ่งนะกว่าจะออก มันน่าจะดึงลุงขึ้นมาลากขึ้นมาจากบริเวณตรงนู้น ลากขึ้นมามัดตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าลุงเนี่ยไปทำอะไรให้พวกมันนะหรือว่าพวกมันเนี่ยมาทำอะไรให้ลุงนะ ผมก็เป็นห่วงอยู่นะครับ PFC เพราะว่าลุงแกก็อยู่คนเดียวด้วยไง ก็อีกอย่างเนี่ยจริงๆเนี่ยลุงแกจะเป็นคนแล้วนะครับท่านฤาษีเนี่ยรักษาให้ ไป 70% แล้วอะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เอาไป 70% แล้วนะครับ ลุงแกเป็นไงบ้างวะอากาศเริ่มดีขึ้นยังเฟิร์ส ตอนนี้ก็เหมือนเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะ นั่งแบบซึมอยู่นะครับ เกใบเนี่ยผูคู่บ้องนะ ผมมองก็เพื่อเฉยท้องนะ เฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงไม่ใช่พวกผม เหมือนแกจะค้างนะเฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สน้องเฟิร์สโดนบีบคอ ลุง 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 ลุงลุงไม่ใช่ใจเย็นตั้งสติเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลุงลุง ลุง เฮ้ย ลุงลุงใจเย็นใจเย็นลุง เฮ้ยเฮ้ยลุง ลุง ลุงลุงใจเย็น ไม่เอาเนี่ย ลุง ตอนนี้ลุงเหมือนแบบคลั่งนะ เฮ้ย ลุงใจเย็นดิไปนั่งก่อน ไปนั่งนู่นก่อนนั่งนู่นก่อนใจเย็นลุงใส่คล้ายๆมึงโจ้ดิชิ้นออกลูกเลยครับเฟิร์ส เป็นไรบ้าง
เชอะ
น้องเฟิร์สบอกเจ็บคอนะ เหมือนลุงแกจะขาดสติไปเมื่อกี้ อย่างว่านะผมบอกแล้วนะลุงแกเหมือนยังไม่หายดีมาก นะ เบิร์ดเราก็ต้องทำใจนะเห็นใจลุงแกด้วยเพราะลุงแกก็ต้องเจออะไรมามั่งก็ไม่รู้วันนี้ นะไหนข้อดูดิโอ้ช้ำเลยพี่ FC แต่เจ้า โอ้โหดูหน้าแดงแป๊ดเลย ใจเย็นมึงโจ้ใจเย็น เฮ้ยแกนอนหมดสติอีกแล้ววะ ใจเย็นอ้าวมึงโจ้ ใจเย็นนะ ค่อยใจเย็นมึงโจ้ ก็ตอนนี้แกเหมือนจะนอนหมดสติอยู่ แล้วก็เดี๋ยวนั่งรอให้ลุงแกฟื้นก่อน เมื่อกี้ลุงแกเหมือนจะคลั่งบีบคอน้องเฟิร์สนะ
ไม่
โจ้ แกน้องเฟิร์สโดนอยู่อย่างเงี้ยลากเข้าไปในห้องน้ำ
เชื่อเลย ไม่เลย
ดีนะน้องเฟิร์สไม่เป็นไรมาก พันให้แกดิร้อนด้วย พัด พัดดีๆ ปลุกแกดิ ค่อยๆเรียกกับเฟิร์ส
เออ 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 ได้
มันแกจะได้สติเลยนะ ใจเย็นมึงโจ้ใจเย็น ใจเย็น โอ้เมื่อกี้ดึงเข้าไปนู้นน่ากลัวมากเลย ไปเอาใจไว้ลองมือไว้สู้เหนือของภายลีลู่หรือไงลองไข้ลองมือไว้ ร้อน
ไปตายไปตาย
โอเคนะพี่ FC ตอนนี้ลุงแกก็ยืนแข่งข่าวได้แล้วนะ เหมือนแกจะไปไหนไม่รู้นะครับ ก็ แกไปไหนไม่รู้นะ เหมือนแกจะไปพักหรือเปล่า เอ้ย เนี่ยเฟิร์สรีเขาแหละว่า
เสีย
น้องเฟิร์สว่าเหมือนจะไปพักนะ โอเคครับพี่ FC เนี่ยพวกผมก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะงั้นนะไปเฟิร์สเรา ก็พี่ FC ครับคือตอนนี้เราก็กำลังจะเดินออกมาจากบ้านคุณลุงผีโพงนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะเพราะว่าตอนนี้คุณลุงเหมือนจะหนีไปพักผ่อนแล้วนะครับ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพวกผมก็ต้องกลับบ้านแล้วเหมือนกันนะกลับไปพักผ่อนเพราะว่าอากาศเนี่ยมันค่อนข้างร้อนเลยนะพี่ FC ร้อนแบบอบมากคือแบบดูดิเหงื่อเนี่ยไปแป๊บเดียวเหงื่อแตกเต็มเลยนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมทั้งสองคนนะจะขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะ ก็ยังไงเนี่ยฝากเป็นกำลังใจพวกผมทั้งสองคนด้วยนะครับ ก็ยังไงเนี่ยพวกผมก็ต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะเฟิร์สฝากปิดคลิปมั้งกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจเราเนี่ยได้ทำคลิปนะก็ตอนนี้น้องเฟิร์สเนี่ยพูดไทยได้เยอะแล้วนะแต่ในกล้องเนี่ยน้องเฟิร์สไม่ค่อยพูดนะครับเพราะว่าเหมือนจะเขินกล้องนะครับพี่ FC ก็โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมทั้งสองคนเนี่ยจะขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนส่วนคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปลุยกันที่ไหนฝากติดตามเป็นกำลังใจนะครับ แต่คืนนี้เนี่ยเราไปแน่ๆไปอัญเชิญเหล็กไหลใช่ไหมเฟิร์ส ก็เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางไปตลาดเพื่อซื้อผลไม้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้จะไปอัญเชิญเหล็กไหลกันนะครับพี่ FC โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ